ก็อยู่ที่ Glycolic Universe นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ก็คือ Peeling Mask สีชมพูค่ะ
เออตอนนี้มันดียังไงลูกเล่าหน่อย
ดีมากๆค่ะ คือเป็นตัว <laughs> ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวล่ะค่ะ ก็คือเขาเป็นตัวที่ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็จุดด่างดำดูจางลงนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ คนที่แพ้ง่ายมากๆก็อาจจะลองดูก่อนว่าแบบใช้ได้ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาช่วยผลัดแล้ว แต่เขาก็มีแบบไนอาซินาไมด์ที่ช่วยแบบปลอบประโลมผิวเราด้วย ก็คือสามารถใช้ได้อย่างแบบ เต็มที่ค่ะใช่
อย่างตัวณิชาได้ลองแล้วชอบไหม
ลองแล้วค่ะได้ลองแล้วแล้วก็รู้สึกชอบมากรู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกแบบ <gasps> หน้าใสจัง <laughs> คือมันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะแล้วหน้าก็มีความแบบนุ่มๆขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าตอนกลางคืนที่เราใช้มาร์กตัวนี้อะไรเงี้ยเราก็มาร์กไว้15 นาทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ล้างออกใช่
ว่ามันเห็นว่ามันเข้มข้นก็ไม่ต้องใช้เซรั่มบอกได้เลย
ใช่ค่ะก็คือเข้มข้นมากๆจริงๆให้ข้าม step เซรั่มไปเลยให้ไปใช้ตัวครีมได้เลยค่ะใช่แต่ว่าอย่ากลัวนะคะที่เข้มข้นมากๆเขายังมีตัวที่บอกคือ niacinamide ที่ปลอบประโลมผิวอยู่ค่ะใช่ ว้าว
ฝากกันหน่อย
ค่ะก็ฝาก Peeling Mask ชมพูด้วยนะคะรับรองว่าใช้แล้วผิวกระจ่างใสขึ้นแบบจุดด่างดำดูจางลงสำหรับใครที่แบบผิวหมองไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาลองใช้กันเยอะๆนะคะ ค่ะ
โอเคนะอ่ะช่วงนี้งานรุมแน่นเลยเนาะณิชาเนาะ
ช่วงนี้งานแน่นมากพี่ณิชา
เอองานแน่นมากออกแบบ
ค่ะ
ทุกวันอันนี้พรุ่งนี้ก็
ค่ะ
<laughs> 3 วันรวดเลยตอนนี้
ก็ทำงานรัวๆค่ะใช่
มีเวลาพักผ่อนไหมคะงานเยอะ
มีค่ะก็มีเวลาพักผ่อนได้นอนมาร์กหน้ากับ
เออ
Peeling Mask ชมพู
เลิศ
<laughs> ค่ะ
กับการ manage งานในช่วงนี้ที่มันอาจจะหนักหน่อยค่ะพี่ณิชาต้องจัดการยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ สำหรับหนูถือว่ายังพอดีอยู่ค่ะใช่ก็ยัง manage เวลาได้ค่ะ
7 วันนี้ทั้ง7 วัน
อ๋อ
ทำงานไหมคะ
อาจจะไม่ได้7 วันขนาดนั้น ก็คืออาจจะในหนึ่งวันเราก็จะมีเวลาพักช่วงเช้าได้ไปออกกำลังกายบ้างดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออยังมีเวลาหายใจเวลานอนอยู่
มีเวลานอนมาร์กหน้า15 นาทีแล้วล้างออกก็มี
เออ แต่ว่าช่วงนี้รับทรัพย์รัวๆเลยไหมคะ
<laughs> ก็ทำงานเก็บเงินค่ะใช่
ตั้งเป้าหมายไว้ไหมช่วงนี้พี่ณิชา
การ
กับการเก็บเงินกับการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็ การเก็บเงินเป็นเป้าหมายที่ชัดที่สุดมาตลอดแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็ทำงานแหละค่ะอะไรที่เป็นโอกาสที่ดีเราก็พร้อมรับเสมออยู่แล้วค่ะ
อย่างงานอีเวนต์ก็แน่นงานแสดงก็มีด้วย
ก็ค่ะมีค่ะ
ที่เห็นพี่ชาบอกว่าเดี๋ยวจะมีผลงานทาง Netflix
เปิดตัว
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เปิดตัวแล้วค่ะกับทาง
ค่ะ
Netflix นะคะเป็นหนังค่ะเรื่องปากกัดตีนถีบค่ะ ใช่ ตื่นเต้นก็เป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกของณิชาด้วยแล้วตอนถ่ายเราก็แบบเต็มที่มากๆทีมงานก็เต็มที่มากๆค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบดูแล้วเราบันเทิงแล้วสนุกไปกับพวกเราค่ะ
ค่ะ
อันนี้เล่นกับพี่หมากเองด้วย
เล่นกับพี่หมากค่ะก็โหเขาเก่ง แบบพี่หมากเขา หนูรู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงที่แบบ มากความสามารถอะค่ะแบบบูเขาก็เก่งการแสดงเขาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมงานก็ถือว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นมากค่ะ
เรียกว่าโสดรับทรัพย์
อะไรนะคะ
เรียกว่าโสดรับทรัพย์
ขอรับทรัพย์ตลอดทุกช่วงวัยเลยได้ไหม <laughs> คือมันไม่ต้อง specific แต่ว่าขอรับทรัพย์
ตลอดเลย
ยาวๆเลยได้ไหมคะ
มีเป้าหมายที่จะได้ซื้อของสิ่งใหญ่ๆเร็วๆนี้ไหมคะพี่ณิชา
วางอะไรเล็งเอาไว้ไหม
หรือว่าทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีค่ะตอนนี้ก็ลุยกับงานแสดงแล้วก็เนี่ยค่ะงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่างานแบบนี้ก็แบบรับทรัพย์จนแบบเมื่อยมือแล้ว
รับได้อีกอะค่ะ อย่า specific ค่ะแบบรับได้อีก
เรามีความเชื่อในเรื่องแบบ lucky game อะไร lucky อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอะค่ะก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในแต่ละวัน
แต่ถ้าจะไม่ได้คิดแล้วตั้งแต่เราโสดก็แบบ
งาน
เกี่ยวไหม
แน่นนะลูก
มันแบบ
แน่นกว่าเดิมไหม
มันอะไรแบบ lucky game แบบ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าก็รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็ทำงานแบบบินทำนู่นทำนี่แบบทำมาเยอะตลอดอะไรเงี้ยก็ ค่ะแต่ก็ happy นะรับได้อีกนะคะ
หนึ่งสี่คืองานอินเตอร์ก็เข้ารัวๆใช่ไหมคะ
ก็มาเรื่อยๆค่ะก็ได้โอกาสใหม่ๆได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
อย่างงานอินเตอร์เร็วๆนี้หรือว่าที่ผ่านมามันต่อยอดเรายังไงบ้างอะพี่ณิชา
ต่อยอดเรายังไงบ้างจริงๆหนูว่าสิ่งที่หนูได้เยอะมากๆคือการได้ลองทำงานกับ ทีมใหม่ๆคนใหม่ๆแล้วก็กับโลกที่เหมือนเปิดโลกเรากว้างขึ้นนะคะว่าที่อื่นเขาทำงานประมาณไหนระบบเขาเป็นยังไงแบบ เขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้ไปเห็นได้ไปอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ที่หนูว่ามันก็หาซื้อไม่ได้อะค่ะ
อย่าง
หลายคนจะเห็นว่าณิชาไปใน part แบบแฟชั่นมากขึ้น
ค่ะ
เป็นไงสนุกกับงานแบบนี้บ้าง
ก็ enjoy มาตลอดนะแบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆด้วยค่ะถ้าเป็นด้านแฟชั่นเราก็จะ enjoy กับการที่วันนี้เราไปลุคนี้วันนี้เราไปลุคแบบอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราก็ได้เปลี่ยน mood ไปเรื่อย
เรียกว่าตอนนี้มูลค่าของความเป็นแฟชั่นของตัวเราก็สูงมากขึ้นถูกไหม
ๆโอ้อันนี้เราพูดไม่ดีมั้ง <laughs> แบบก็ยินดีรับเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่า ทุกเดือนมีงานแฟชั่นให้ออก ถูกไหมคะ
งานแฟชั่นก็มีเรื่อยๆ
ทุกเดือนเลย
ใช่
เรามอง part งานอินเตอร์ไว้ยังไงบ้างในอนาคต
เออ จริงๆก็อะไรมาแล้วเป็นโอกาสที่ดีเราก็เปิดรับหมดละค่ะใช่ใช่คือก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นแบบทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆแล้วเราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองหนูก็ open หมดเลย
เกี่ยวไหมกับก่อนหน้านี้ที่หนูติดไปเรียนภาษาเพื่อที่จะต่อยอดงานอินเตอร์
จริงๆก็ช่วยนะคะจริงๆก็ช่วยคือเหมือนเราก็
อ่า
comfort มากขึ้นแต่ว่าพอเราเขาเรียกว่าอะไรเรากลับมาใช้ภาษาไทยตลอดมันก็อาจจะมีบ้างที่แบบ
ค่ะ
เราต้องแปลในหัว กลับมาต้องแปลนานขึ้นกว่าเดิมอะไร
อ่า อ่า เอ
เอ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ มันจะมีผลต่อการแสดงไหมคะงานแสดงรับงานอะไรอย่างเงี้ยงานอินเตอร์มีไหม
รับงานอินเตอร์ไหม
ไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่รู้อ่ะก็แต่ก็พร้อมรับทุกโอกาสละค่ะตอนนี้มันก็พูดไม่ได้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องอนาคตอะเนาะ
เออ งานอินเตอร์ถ้าสมมติได้แสดงอยากแสดงเป็นบทแบบไหนเออ
โอ้ถ้างานอินเตอร์แบบไหนก็ได้ค่ะอยากลองทั้งนั้นเลยอืม
เออ เอเชียหรือว่าแบบยุโรปคะ อยากได้โซนไหนหรือว่าได้หมดเลย
ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดค่ะอะไรที่เราได้ลองเจออะไรได้ทำอะไรใหม่ๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
อ่า
ตอนนี้เหมือน
โอกาสใกล้หรือยังคะ
อะไรนะคะ
โอกาสใกล้หรือยังใกล้ไหม
ไม่รู้ตอบยากจังเลยเรื่องอนาคต <laughs> แต่ว่าไม่สามารถพูดก่อนได้ค่ะอืม
ค่ะ แต่ก็พร้อมเนาะ
ก็พร้อมค่ะพร้อมค่ะนอนนอนมาร์กหน้ากับ peeling mask แล้ว
เออ เอาพูดถึงความสวยหน่อย
ค่ะ
ที่ลงรูปไปหลายๆคนก็ชื่นชมว่านี่แหละสวยต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง้
โอ ก็ขอบคุณค่ะแต่ก็ทุกคนก็มีความสวยไม่เหมือนกันแหละค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วรู้สึกไงคะที่หลายคนอยากสวยเหมือนณิชา
อ๋อ
ณตอนนี้
ทุกคนก็สวยของตัวเองนะแบบจริงๆแล้วแต่เราก็แค่ ดูแลตัวเองแหละค่ะ
เออ
นอนมาร์กหน้ากับ peeling mask อีกแล้ว
เรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นด้วยไหมในความรู้สึกเราอ่ะอันนี้ชมได้ชมได้ในความรู้สึกเรา
เออ ออร่าอะไรเงี้ย
ไม่เอาไม่พูดได้ไหม
นี่ไงพวกพี่ชมนี่ไงว่าสวยขึ้น
เออ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีแบบมองกระจกแล้วมองว่าโอ๊ยวันนี้สวยจังเลยมีไหมคะ
เหมือนคล้อยกำลังใจตัวเองไง
เออเอาไว้ให้กำลังใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวันนี้สวยมากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเราถึงบ้านลูกนะ
ไม่ตอบยากอะ <laughs> ไม่อยากเออก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ตื่นมาแล้วผิวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีค่ะแต่ว่า
อ่า เออ
อาจจะไม่ได้แบบว้าววันนี้ฉันสวยมากนะอะไรก็แบบอาจจะ
เนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใช่ไหม
ค่ะ
ทริปอะไรยังไงเล่าหน่อยค่ะ
เป็นทริปปุบปับไปกับเพื่อนๆค่ะคือแบบ
เออ
พี่เต้ยไปทำงาน
ค่ะ
แล้วก็มีเวลาเหลือก็เลยแบบชวนชวนกันแล้วก็ชวนเพื่อนๆกันต่อต่อต่อไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีทุกคนก็ไปได้ค่ะก็เลยไปเลยแค่นั้นเลย
พอปรับมันว่างตรงกัน
ใช่ค่ะงงนัดกันคือไม่ได้ไปก็ไปแบบนี้
อ่า
เอ
เอาผมทริปเหรอคะที่ไปแต่ละอย่างเราต้องคิดยังไงบ้างว่ามันปรับปรับมากพี่ไม่มีเวลาเตรียมตัว
ไม่คิดอะไรเลย
เออ
ก็คือบินแล้วก็เอาตัวไปอยู่ที่นั่น
ไปหาข้างหน้า
เออ
ค่ะแล้วก็ค่อยไปดูเอาว่า
เออ
กินอะไร
เออ
แบบเที่ยวที่ไหนทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไปดูหน้างาน
ค่อนข้างจะวันต่อวัน
เออได้ไปปล่อยตัวปล่อยใจแบบเป็นฮันโซฮีไหมคะ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออทริปนี้ค่อนข้าง ปล่อยแบบอีกทางหนึ่ง
อ่า
คือทางที่แบบอาจจะไม่ได้ดื่มอะไรเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านั้นถ่ายงานหนักมากๆค่ะแล้วพอไปก็เลยอยากแบบ
อ๋อ ชิลๆหรอ
นั่งหายใจไปเรื่อยๆริมแม่น้ำฮันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเขาเรียกเป็นทริปกินปะใครพากินเต้ยหรือหนู
จริงๆก็สลับกันพาไปอะค่ะใช่เพราะว่าเราก็อยากกินให้เต็มที่
เออ เออ
กินอิ่มนอนหลับค่ะ
คนสวยกินจุไหมคะ
กินจุค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ เออใครจุกใครจุก
หรือไม่
หนูอะห
จริงเหรอ
นูกินเยอะ
เออเออ
ก็อ้วนขึ้นนะคะ
แล้วเหรอ
อยู่แถวๆนี้แหละค่ะซ่อนอยู่
เออแต่ว่า
เออกี่วันคะทริปนี้
4 วันมั้งคะ
เต็มอิ่มไหมคะกี่วัน
อะไรนะ
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มไหม
เต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มกินเต็มอิ่ม
พร้อมลุยงานเต็มที่ตอนนี้
ใช่ค่ะกลับมาก็คือชาร์จมาเต็มที่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเรากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
เจน ณิชาต้องนะ